Dear sister, you must hold back Ragnarok. This fight is mine.
But if I could just.
Take Atreus and the mask and do not look back. My son trusts you, so I trust you.
เออ เอ้ย เอา เอ็กซอใจเย็น
With you and your son.
เฮ้ยใจเย็นทอเราพวกกันนะเอ้ย เฮ้ยถึงหน้าบ้านแล้วนี่หว่า
No more fucking games!
เออ
And this time, I'm allowed to kill you.
เอาเหรอ จะฆ่าเหรอ เอาเหรอเอาเหรออุ้ยเดี๋ยว
It's what we are!
อุ้ยละอุ้ยเดี๋ยว เอ้ยอุ้ยไอ้นี่มันไวขึ้นเยอะเลยว่ะเดี๋ยวขวานดิ
Thor, the lad seems to think you've changed. Prove it and stop
เอ้ย
Talking's over! Fight and die!
มาดิแกเออเอ้ยโอ้มันตบเอ้ยแย่แล้วเอ้ย เออมาดิแกมาอีก มาดิแกมาดิ เออ เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยสายฟ้ามันยังกว้างอ่ะ เอ้ยโอ้เอาจริงเลยนะ เอ้ยโอ้ยเอาจริงแล้วเว้ยแก แก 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 เอ้ยเดี๋ยว อู้มันถีบไอ้นี่ มาดิแกเออ เฮ้ยแม่งบ้าเลือดแล้ววะไอ้ถังเบียร์เอ้ยแกเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย เออมาดิ เออ ฟังหน่อยดิ เอ้ย เอ้ยโอ้ยแม่งช็อต <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยไอ้อ้วนถังเบียร์แกเฮ้ย นี่เรา เฮ้ย เอาดูวะ
You attack my daughter! No! I did not. You bring this
เอ้ยอุ้ย
to my family!
เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวอุ้ยมันเก่งว่ะ เอ้ย
Come on! Come on!
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ เออมาดิ เออ แก อุ้ยหลบไม่ได้ว่ะโอ้โหแม่ง เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว เอาเหรอ เออมาดิ เออดิ้นไปไอ้อ้วน เอ้ยไอ้เน่ เออ เออ โอ้ยแม่ง เออ แก เออ เอ้ยค้อนเอ้ยค้อนเอ้ยอย่าเอ้ยนี่ เอ้ยเดี๋ยวใจเย็น เอ้ย เฮ้ย เออแกแกแน่เออนี่เรานี่เราเออไง เอาวะ มาดิแกเออ เดี๋ยว จะตายแล้ววะเฮ้ยเดี๋ยว เอ้ย ไหนอยู่ไหนแกอยู่ไหน ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยดิ เอ้ย แก แก เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน เออเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวนี้ เก็บเออเก็บก่อนเฮ้ยเดี๋ยว
Listen to me.
เฮ้ย เออ
Shut the fuck up!
เอ้ยไอ้นี่ไม่ฟังเลยเว้ยไอ้อ้วนไอ้ไอ้อ้วนไอ้ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว เฮ้ยตายแล้ววะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่ เอ้ย เอ้ย แกไอ้นี่ แก โอ้ย บอกแล้วไม่ฟังไอ้นี่ ไอ้อ้วนแก ไอ้อ้วนถังเบียร์ มาดิ ใครเร็วกันมาเออไอ้นี่เป็นไงเอ้ย ไอ้นี่ พอเหอะ เออพอแล้ว ถอดอสั้น
Fuck are you waiting for? Your daughter. My son calls her friend. If you try to hurt her...
I would not.
เออเขาไม่ทำหรอก เผื่อได้เป็นลูกสะใภ้เออ แล้วไอ้ดอนไง พี่ทอ เฮ้ ดองกันไหม
No. What I've done? Yes! But what will you do now?
เออ
We don't change.
เฮ้ยอย่าไม่เอาถอ
Destroy us. No more.
นะจ๊ะดีกันนะ
No more.
นะพี่ทอ นะฮะ
For the sake of our children.
นะเออเผื่อลูกเราดองกัน
Better.